เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆให้ผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับบ้านสวย วิวภูเขาบรรยากาศสวยๆเงียบสงบไม่แออัดไม่วุ่นวายฝั่งตรงข้ามก็เป็นทุ่งนาด้านหลังก็เป็นภูเขา บรรยากาศดีนะครับใกล้เขื่อนด้วยนะครับใกล้เขื่อนน้ำก้อ วิวทุ่งนาด้านหน้าบ้านเต็มๆ พื้นที่หนึ่งงานเก้าสิบเจ็ดตารางวาโอบล้อมด้วยธรรมชาตินะครับภูเขา รอบด้านเลยเหมาะกับการอยู่อาศัยพักผ่อนหย่อนใจเงียบสงบไม่วุ่นวายอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆอันเงียบสงบครับ ไม่เปลี่ยวครับมีเพื่อนบ้านอยู่ใกล้เคียงกันมีตลาดมีร้านค้าเดินทางสะดวกครับหาของกินง่ายเข้าออกได้หลายเส้นทาง เป็นบ้านไม้ใต้ถุนสูงนะครับก็เหมาะรีโนเวทอยู่อาศัยปรับปรุงรีโนเวทอยู่อาศัยกันได้ ราคาเพียง เก้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงครับพื้นที่หนึ่งงานเก้าสิบเจ็ดตารางวา หน้ากว้างยี่สิบเมตรครับติดถนนคอนกรีตไฟฟ้าประปาพร้อม ใกล้กับวัดผาซ้อนแก้วเขาค้อภูทับเบิกแค่สามสิบนาทีเท่านั้นเองนะครับแปลงนี้อยู่หล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ครับวิวสวยบรรยากาศดีมาก สนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับเบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ติดต่อเจ้าของได้เลย คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ